ได้เวลาสะสมคะแนนกันต่อนะครับกับโจทย์ในช่วง Super Friend ครับเราจะไปกันที่โรงเรียนยูเย็นวิทยาครับ
มาดูกันว่าที่โรงเรียนอยู่เย็นวิทยาน้องๆชอบทำกิจกรรมอะไรกัน นี่ครับกิจกรรมเข้าจังหวะนี่เอง โอ้โห คึกคักน่ารักแบบนี้เหมือนใครครับ เหมือนคนนี้เลย แอนเดรียครับ ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีแล้วครับอยู่เย็นวิทยาก็ต้องมาหาน้องฟ้ากับเพื่อนๆ
ทำไมถึงต้องเป็นฟ้าครับ
เพราะเขาร้องเพลงเก่งค่ะ เขาเต้นเป็น เขาแข่งมาหลายที่ด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปชมโชว์น่ารักน่ารักจากเพื่อนซีกลุ่มนี้เลยจ้า
ยังโสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอย่าเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดจากทางโน้นก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้ที่ดูดูและท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่โลเลพี่เกเรน้องก็คง say no
น่ารักสมกับเป็นมิตรภาพของเพื่อนที่มาพร้อมกับเสียงดนตรี รับรางวัลจาก Lego Friend ไปเลยจ้า สนับสนุนทุกความสามารถของน้องๆกับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้
Super Friends ท้ากับทาย วันนี้น้อง ๆ ต้องทายครับ เกี่ยวกับความหมายของคำว่าอูคูเลเล่ครับคำนี้แปลว่าอะไร หนึ่ง. เสียงจากสวรรค์หรือ สอง. ของขวัญที่ได้มาครับอูคูเลเล่เล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหมอูคูเลเล่เล่นเป็นไหมอูคูเลเล่คืออะไรครับ เสียงจากสวรรค์หรือว่าของขวัญที่ได้มา
เสียงจากสวรรค์ค่ะ
ทำไมเป็นเสียงจากสวรรค์นะออม
พอเสียงมันเพราะเวลาดีดแล้วมันก็จะมีเสียงขึ้นมาเหมือนเสียงสวรรค์ค่ะ
โอ้แตงโมครับ
เหมือนกันค่ะเพราะว่าเราดีดขึ้นมานะคะ เสียงมันก็จะเพราะมากเลยค่ะ
แล้วแตงโมเล่นได้ไหม
ค่ะ ก็พอได้
ไม่ พอได้เหมือนกันเนาะกองเชียร์ว่าคืออะไรครับ
เสียงสว่าง
คืออะไรครับ ของขวัญที่ได้มาเอามีของขวัญที่ได้มาด้วยนะลองปรึกษากองเชียร์ไหมเอาปรึกษากองเชียร์ไปครับเชิญครับ
ผิดอีกแล้วของขวัญที่ได้มา ไอนิวรู้ได้ไงอ่ะ
เด็กๆทายว่า
ของขวัญที่ได้มา
ของขวัญที่ได้มาข้อสองครับนี่เปลี่ยนใจเฉยเลยนะครับแล้วใช่หรือเปล่าเนี่ย คำตอบนี้ใช่หรือไม่ใช่ของขวัญที่ได้มา ถูกต้องจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะครับชาวโปรตุเกสนำเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งมาที่ฮาวายครับชาวฮาวายเห็นเข้าแล้วก็ชอบมากก็ดัดแปลงกลายเป็นเครื่องดนตรีที่เรียกว่าอูคูเลเล่แล้วเขาก็เรียกชื่อนี้ในความหมายที่แปลว่าของขวัญที่ได้มาครับได้อีกห้าวินาทีรวมเป็นสิบห้าวินาที ห้าวินาทีสุดท้ายในช่วงซูเปอร์อาร์ตครับซูเปอร์อาร์ตท้ากับทาย ข้อนี้เด็กๆต้องเดาใจพี่นุ่นศิรพันธ์ครับว่าจะใช้เทปกาวกับไม้แขวนเสื้อนี้มาประดิษฐ์เป็นอะไรครับระหว่างหนึ่งบูมเมอแรงหรือสองหุ่นจัดชุดรองเท้าครับ
จัด
บูมเมอแรงจะเป็นยังไงลูกบูมเมอแรง
ก็แค่เบี้ยวเบี้ยวติดไหนก็เป็นรูปบูมเมอแรงแล้วก็ต้องผ่าตรงนี้แล้วก็เอากาวหมุนหมุนหมุนเป็นรอบๆไม่ให้มันมันมาเป็นแผลบนมือเราแค่นี้ก็เป็นบูมเมอแรงนะคะ
อ๋อคือกันกระแทกใส่มือเรานะปรึกษากันแล้วทายว่า
บูมเมอแรง
ใช่หรือไม่ใช่ต้องฟังคำเฉลยจากพี่นุ่นศิรพันธ์จ้า
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่นุ่นกลับมาประจำการช่วงซูเปอร์อาร์ตเหมือนเดิมแล้วค่ะ เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ พี่นุ่นจะมาสอนน้องๆทำงานประดิษฐ์ที่สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อืมถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะ ขั้นตอนแรกเราก็หยิบไม้แขวนเสื้อขึ้นมา ค่อยๆงอไป แล้วก็บิดค่ะ ใช้สองมือเรากำแบบนี้นะคะ แล้วก็ดัดขึ้นค่ะนี่ดัดขึ้น ชิ้นที่สองของเรา หลังจากที่เราพันเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ทำการบิดค่ะ แต่คราวนี้บิดลง กระดาษกาวของเราค่ะ น้องๆก็หาสีสวยๆนะคะ เรามาพันกัน เราก็นำมาประกอบกันค่ะ เราก็วาดรูปวงกลมค่ะ กลมๆ ตัดค่ะ ได้กระดาษกลมๆเสร็จแล้วเราก็มาประกอบร่างกันค่ะ เราก็ต้องทำการเขียนสักนิดหน่อย เป็นแบบนี้ สมมุติว่าพรุ่งนี้เราต้องใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมคะ เป็นเด็กผู้หญิง เราก็ต้องมีรองเท้า นี่ก็นำมาแขวนไว้ นี่ และนี่ก็คือหุ่นจัดชุดรองเท้าค่ะ มีทั้งแบบชุดนักเรียนแล้วก็ชุดพละด้วยนะ <laughs> ถ้าน้องๆทำตามไม่ทันนะคะ น้องๆสามารถเข้าไปที่ Facebook ของซูเปอร์จิ๋วได้ค่ะ แล้วพบกับพี่นุ่นอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
บุมแมลงไม่ใช่จ้า เวลาสะสมที่ได้ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า วินาทีครับและ สิบห้า วินาทีนี้เราจะนำไปใช้เล่นเกมในช่วงซุปเปอร์โบนัสถ้าทำได้พี่ซุปมีหนังสือกับคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนของเรานะครับกับโจทย์เกมเกมนี้ครับ สิบห้า วินาทีสี่เป้าหมายนะครับทำให้ได้นะลูกนะ พร้อมแล้วไปจ้า ยังไม่ได้ครับ โอ้ยหนึ่งเป้าครับเป้าสองเป้าสอง ยังไม่ได้ครับ ระวังเลยเส้นนะลูกระวังเลยเส้น สูงไหมครับ โอ้โหเข้าไปใกล้เลย ว้า ได้ไปหนึ่งเป้านะครับแล้วก็เดินก้าวเข้ามายิงใกล้เหลือเกินนะครับไม่ได้จ้า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยเทมปราคิสตัวยาพาราเซตามอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คานอคับโจ๊กบริสเอ็กเซล น้ำดื่มช้าง ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทลรองเท้านักเรียนป๊อปแมนป๊อปเกิร์ล
น้องๆจ๋า Facebook ซุปเปอร์จิ๋วเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับพี่ซุปมีของรางวัลจากรองเท้านักเรียนป๊อปแมนที่มาพร้อมกับ Power Pop แล้วก็ Pop Girl ที่มาพร้อมกับ Pop Wing นะครับมอบให้น้องๆด้วยนะครับทุกสัปดาห์นะครับ
สนับสนุนของรางวัลโดยรองเท้านักเรียนป๊อปเกิร์ลมาพร้อมป๊อปวิง
รวมทั้งมีรางวัลจาก Faber-Castell Lego Friends แล้วก็เสื้อยืดเท่ๆจากซุปเปอร์จิ๋วมอบให้ด้วยครับสัปดาห์นี้คนเก่งผู้โชคดีก็ได้แก่ ยินดีด้วยจ้า วันนี้วันเสาร์ทำไม่สำเร็จวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้เชียร์ต่อนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า